ัวกินไม่นัวมันก็จะไม่อร่อยเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิบทุกไลน์นะคะขอใส่น้ําตาลทรายหน่อยหนึ่งนะคะน้ําตาลทรายตัดให้มันปรำปรำนิดนึงนะคะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวก็บอกว่าแม้เห็นตักตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วบอกก็ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวอันนี้เก๋จะใส่ผักก่อนนะคะเพราะว่าปลาเนี่ยมันลูกชิ้นปลามันสุกแล้วเดี๋ยวใส่ผักเสร็จก็ใส่ปลาเลยนี่เดี๋ยวเราเติมน้ําอีกทีนะคะชิมหน่อยรสชาติไปทางไหนน้ำปลา สีอิ๊วขาวเดี๋ยวมันก็อะไรนะเดี๋ยวมันก็ดูดผักมันก็จะดูดน้ำออกนี่อันนี้หนึ่งช้อนหนึ่งทับพีนะคะซีอิ๊วขาวสองทับพีอชิมหน่อยนะคะ thank you so much my friend อืมโอเคเดี๋ยวใส่ผักก่อนนะคะผักอันนี้เอยาจะใส่เป็นแบบนี้ไปเลยนะพริกไทยอ่อนใส่ไปตอนน้ำเดือดเดือดนี่แหละเพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดเราใส่ไปมันจะดำเดี๋ยวมันก็ไปหักอยู่ในนั้น เดี๋ยวล้างเอานี้น้ำทิ้งไปน้ำหนึ่งก่อนขอเอาน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำขอบคุณหลายๆนะคะล้างผักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะนี่พริกไทยหลงอยู่นี่อีกอันหนึง่งมาค่ะแล้วมาใส่ผักนะคะสวัสดีค่ะคุณกิตติยาสวัสดีค่ะอร่อยเจว่าบอกอร่อยอร่อยไม่อร่อยก็ต้องรอรอกินต้องอร่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวโดนไม่ได้เลยโทรศัพท์ขอบคุณนะคะคุณกิตติยา ขอบคุณเอสพอีพรน้องดานะคะเป่าทองใบแม่พวงกินแซบอีหลีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเริฟห้าสวัสดีค่ะสาวราสาวดาวขอบคุณนะคะน่ากินนะเกนมาค่ะใส่ผักเลยนะคะนี่ขออนุญาตใส่ผักเลยนะคะ ลืมกดอีกแล้วลืมกดอีกแล้วนี่นะคะใส่ให้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวปลานี่เดี๋ยวเราก็คอยตามให้น้ําเดือดสักหน่อยแล้วก็ใส่ปลาตามเพราะปลามันสุกแล้วจะใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้ก็แล้วแต่เหตุการณ์นะคะนี่นะคะหนึ่งเซตแล้ว เวลาลงเวลาลงไลทีนี่อุปกรณ์เต็มเต็มหน้าตักเลยอุปกรณ์เต็มหน้าตักเลยขอบคุณนะคะทำไปด้วยร้างไปด้วยนะคะรีบอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รีบนะรีบอยู่ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกแหมพี่เก๋ไม่รีบเลยนะรีบอยู่คะ่ะรีบอยู่นี่นะคะอันนี้จะเป็นปลานะคะปลานี่นะคะปลาปลาลูกชิ้นปลาสําเร็จแล้วนะคะลวกลวกน้ําร้อนทำความสะอาดไว้เรียบร้อย